11 กรกฎาคม 2568 เป็นวันเข้าพรรษานะครับ ถ้าเปรียบตามโบราณจะถือเป็นช่วงฝนชุกของฤดูกาล แล้วคุณว่าหลังเข้าพรรษาปีนี้ ฟ้าฝนจะแปรปรวนอย่างไร
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ 11 กรกฎาคมเป็นวันเข้าพรรษา คำถามคือเรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงฝนชุกของฤดูฝนตามแบบฉบับที่รุ่นปู่ย่าตาทวดรู้กันมาหรือไม่ ไปหาคำตอบกันครับ วันเข้าพรรษาถือเป็นอานัตสัญญาณแต่โบราณว่าฤดูฝนเข้าสู่ช่วงตกชุกหนาแน่นแล้ว พระภิกษุสงฆ์จึงต้องหยุดธุดงค์เป็นเวลา 3 เดือน เพื่อพักการเผยแผ่ศาสนา จะได้ไม่ต้องไปเดินเหยียบย่ำพืชผลของชาวบ้าน แต่ในโลกปัจจุบันสภาพอากาศเปลี่ยนฝนหลังเข้าพรรษาบางปีก็ยังมาน้อยทว่าปีนี้หลังเข้าพรรษาก็จะเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นช่วงที่มีร่องมรสุมจะกลับมาพาดผ่านไทยตอนบนอีกครั้ง ขณะที่ลมมรสุมก็มีกำลังแรงขึ้น นี่แหละครับฝนชุกตัวจริงของฤดูกาลกำลังจะเริ่มขึ้น แบบนี้ก็ชัดเจน โอกาสมีฝนหลังเข้าพรรษาจะยกระดับขึ้นสู่ 60-80% ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ทว่าระวังในเดือนสิงหาคมจะมีเพียงภาคเหนือกับอีสานที่มีฝนใกล้เคียงค่าปกติ นอกนั้นฝนต่ำกว่าปกติถึง 10% ขณะที่เดือนกันยายนฝนในภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ยังเสี่ยงมีน้อยกว่าปกติอีกเช่นเดิม ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรชาวเมือง หรือผู้ประกอบการควรรีบวางแผนรับมือทั้งเรื่องการเก็บน้ำการป้องกันภัยพิบัติ รวมถึงการปรับกิจกรรมกลางแจ้ง ให้ยืดหยุ่นตามฝนหลังเข้าพรรษาด้วย นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของฟ้าฝนหลังเข้าพรรษา 2568 ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก 360 องศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว